ตอนนี้มีคำถามมานะคะว่าเป็นเบาหวานแล้วเป็นความดันแล้วกินยาเบาหวานกินยาความดันแล้วทำให้เป็นโรคไตจริงหรือเปล่า คำตอบนี้ลักค้นพบมาแล้วลักเป็นเบาหวานมาสามสิบกว่าปีแล้วลักเองเป็นผู้ดูแลโรคไตมาสามสิบกว่าปีเช่นกันลักได้คุยกับหมอเยอะมากลักได้คุยกับผู้ป่วยเยอะมากยาเบาหวานและยารักษาโรคไตที่จ่ายโดยแพทย์ผู้รักษาเราไม่ทำให้เป็นโรคไต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้คนเป็นเบาหวานหรือคนเป็นโรคความดันต้องไปถึงระยะการฟอกไตระยะสุดท้ายระยะที่ห้าเกิดจาก หนึ่ง กินยาไม่ตรงเวลา การกลัวการกินยาทำให้เรากินยาไม่สม่ำเสมอแล้วมันทำให้ร่างกายเราเกิดภาวะผิดปกติขึ้นไปเรื่อยๆคุมน้ำตาลไม่ได้คุมความดันไม่ได้นั่นคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไตเราเสียหายค่ะรวมทั้งการที่เราไปหายาที่ไม่เหมาะอาหารเสริมสมุนไพรที่ไม่มีผลงานวิจัยมาเลยมีแต่เขาบอกว่าแล้วซึ่งพอเราไปกินอะไรที่เขาบอกว่าโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าระดับน้ำตาลเราเท่าไหร่ความดันเราสูงเท่าไหร่อายุเราเท่าไหนน้ำหนักตัวเราเท่าไหนอะไรที่มันจะพอดีสำหรับเรามันทำให้เราเกิดปัญหาแล้วต้องไปเป็นโรคไตการที่กินอาหารรสจัด เค็มจัดมันจัดหวานจัดและบางครั้งเราลืมที่จะออกกำลังกายกันค่ะเป็นตัวส่งเสริมที่ทำให้เราเกิดเป็นโรคไตได้ค่ะทุกคนที่เดินไปถึงจุดที่ฟอกไตแล้วทุกคนบอกว่าอยากย้อนเวลากลับ อยากกินยาตามที่คุณหมอบอกอยากคุมอาหารได้อยากเพิ่มการออกกำลังกายเราที่ยังไม่มีโรคเราที่ยังเดินทางไม่ถึงตรงต้องไปฟอกไตเราจะเลือกใช้ชีวิตยังไงเรามาเริ่มต้นดูแลตัวเองวันนี้นะคะความรู้รอบไต by Luck เนี่ยจะเป็นความรู้ที่คุยกันสนุกๆจากประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์ตรงที่ผิดพลาดมาแล้วหรือตั้งคำถามกับคุณหมอมาแล้วแล้วเรามาแบ่งปันเพื่อให้เราชีวิตใช้กันแบบง่ายๆค่ะขอบคุณมากค่ะ